ชีวิตในดุนยาไม่ใช่ที่พัก แต่มันคือสนามสอบที่อัลลอฮ์กำหนดไว้ให้ทุกคน ไม่ว่าเราจะเป็นใคร คนดี คนศรัทธา หรือแม้แต่คนชั่ว ไม่มีใครรอดจากบททดสอบนี้ไปได้เลย ในอัลกุรอานซูเราะห์อัลบากอเราะห์บทที่สองอายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยความกลัว ความหิว และการสูญเสีย ทรัพย์สมบัติ ชีวิต และผลผลิต ทุกความเจ็บป่วย ทุกความสูญเสีย ไม่ใช่บทลงโทษ แต่มันคือโอกาสที่พระองค์จะให้เราแสดงอีหม่านออกมา อาจารย์บับลี่เคยกล่าวเอาไว้ว่า สามสิ่งที่อัลลอฮ์จะทดสอบเราทุกคน แน่นอนค่ะ คือตัวเรา ครอบครัว และทรัพย์สมบัติ การเจ็บป่วยของคนที่เรารัก การเสียทรัพย์สินที่เราหวง หรือแม้แต่ความรู้สึกเหนื่อยจนอยากจะยอมแพ้ ทั้งหมดนี้คือข้อสอบที่พระองค์จะถามเราอีกครั้งในวันแห่งการตอบแทน ลองย้อนดูชีวิตในตอนนี้กับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ อาจไม่ใช่เรื่องแย่ แต่มันคือโอกาสที่อัลลอฮ์อยากให้คุณโตขึ้นด้วยศรัทธา แชร์คลิปนี้ให้ใครสักคนที่กำลังอ่อนแรง ให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้ลำพัง อินชาอัลลอฮ์